ก็สวัสดีครับ ก็มาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นการสุ่มไข่สัตว์เลี้ยงนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมมีไข่สัตว์เลี้ยงอยู่ 1888 ชิ้นส่วนนะครับ สุ่มครั้งละ 3,000 นะครับ ก็มาดูของเดิมกันเลยครับ ตอนนี้ผมมีไข่แตกอยู่ 99 ฟองนะครับ ก็สะสมให้ครบ 140 นะครับ จะแลกเป็นตัวได้นะครับ สำหรับคนที่ขาดไม่เยอะก็แลกเป็นชิ้นส่วนก็ได้นะครับ แล้วก็มีสลามไว้ให้แลกครับ สำหรับตาสัตว์เลี้ยงในตำนานนี่เอาไปใช้อะไร ก็ใช้ตรงนี้เลยนะครับ กดไปที่ฝึกฝนนะครับ ชำระธาตุครับ อยู่ขวามือครับ นี่ครับ จะใช้ตาสัตว์เลี้ยงในตำนานนะครับ ในการชำระ1ครั้งนะครับ ชำระ10ครั้งก็ใช้20อันนะครับ ก็ไปสุ่มกันเลยนะครับ สัตว์เลี้ยงก็อย่างที่เห็นนะครับ จะสุ่มสัตว์เลี้ยงทั้งหมดเลยนะครับ ก็เริ่มกันที่ครั้งแรกเลยนะครับ ว่าสัตว์เลี้ยงฮีโร่จะได้กี่ตัวนะครับ โอเค ตัวแรกก็เป็นระดับ D นะครับ ตัวที่2เป็นระดับ C ครับ ตัวที่3เป็นระดับ B ครับ ระดับ B ครับ ออกมาชิ้นเดียวครับ ชิ้นส่วนครับ ก็ไปต่อครั้งที่2กันเลยครับ โอ้โหครับ ระดับ D ครับ ระดับ B ครับ ระดับ B ครับ ระดับ A ไม่ออกเลยครับ ก็สุ่มครั้งสุดท้ายครับ ระดับ D ครับ โอ้โห ระดับ A ออกมาแล้วครับ สำหรับผู้เล่นใหม่ผมก็แนะนำตัวนี้นะครับ ระดับ D ครับ ระดับ D ครับ ระดับ A โอ้โห ตัวอื่นไม่ได้หรอครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมมี 129 แล้วนะครับ ยังไม่พอแลกนะครับ โอเค เรามาดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไรบ้างนะครับ มี บิ๊กเวอร์2ตัวนะครับ เดวิลเวิลด์ อ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็เจ้าแห่งพระสุธา2ตัวนะครับ ตัวนี้ก็ดรากันเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับสำหรับ ช่วงที่ไม่เจอเกนบัวนะครับ สกิลติดตัวโจมตีทะลุพลังป้องกัน 15% ครับ ถ้าอัพเต็มนี่จะแรงมากเลยครับ อันติทีเดียวนี่หายเลยครับ แนะนำนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ ก็ไปดูชิ้นส่วนกันเลยครับ โอ้โห ก็ได้ลูกไก่มานะครับ โอเคครับ ก็ได้อันนี้มา4ชิ้นนะครับ ก็ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะครับ โอเคครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปต่อไปก็จะเป็น ชุดแฟชั่นนะครับ ก็ หาจากไหนหรือได้มายังไงวิธีหาเดี๋ยวก็ ติดตามชมคลิปต่อไปเลยนะครับ เนี่ยมีค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ
And how careless we could be.
นี่ครับ นี่ครับ ชุดแฟชั่น ก็สำหรับ คนที่อยากรู้ก็ติดตามชมในคลิปต่อไปเลยนะครับ ก็วันนี้ก็สวัสดี ครับ
I have a dream.